สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามทุกท่านที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถามว่าบวชพระใหม่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ราคาสินค้าตามนี้เลยนะคะ จัดได้หลายแบบหลายราคาขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้าค่ะ ในแต่ละสินค้ามีหลายเกรดหลายรุ่นนะคะ ก่อนอื่นก็เข้าที่เว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ TikTok จะไม่ให้พูดชื่อแอปอื่นนะคะ จากนั้นก็เลื่อนลงด้านล่างเข้าป้ายสีส้มคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ในนี้จะมีใบราคาอยู่ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ มีทั้งเกรดแบบถูก เกรดแบบยอดนิยม เกรดแบบอย่างดี เกรดแบบชาววังค่ะ ถ้าจัดแบบชาวบ้านชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 กว่าบาทแล้วแต่ของนะคะ ถ้าเกรดชาววังก็ 2-3 หมื่น บางคนก็จับถึง 50,000 ตามนี้เลยค่ะ สนใจสินค้าไหนก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่แอปสีเขียวนะคะ รายละเอียดก็ตามหน้าเว็บไซต์เลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ